ฉันหมดPassion หรือแค่ยังหามันไม่เจอ Passion ก็เหมือนรถไฟเหาะ มันทั้งพาเราบินไปหาความสุข และทิ้งดิ่งสู่ความสิ้นหวังได้อย่างฉับพลัน จงตามหา passion ให้เจอเธอต้องทุ่มเทกับ passion ให้เต็มที่แค่พร่ำบอกว่าตามหา หรือทุ่มเทใครก็พูดได้ แล้วถ้าหา passion ไม่เจอ หรือทำแล้วหลงทางละ ชีวิตของเราจะเดินต่อไปทางไหนดี บราด สตัลเบิร์กอดีตที่ปรึกษาดาวรุ่งจากทำเนียบขาว และสตีฟ มาร์เนสอดีตนักวิ่งอัจฉริยะ เคยไล่ตาม passion จนประสบความสำเร็จ แต่ชีวิตก็พลิกผัน passion ที่มีกลับย้อนมาทำร้าย กว่าจะตั้งหลักได้ก็เกือบสายเกินไป น่าสนใจ ชอบ หรือรัก ความรู้สึกแบบไหนถึงเรียกว่า passion แก้อย่างไรดี ถ้าเต็มที่ให้ passion แล้วชีวิตเสียสมดุลจำเป็นไหม ที่เราต้องมี passion แค่เรื่องเดียวถ้ายังไม่มี เราจะหา passion ได้อย่างไรทำอย่างไรต่อ ถ้าเราหมด passion กับสิ่งนี้แล้ว ลองบ่มเพาะความฝัน ความรัก หรือความหลงใหล ให้กลายเป็น passion แล้วค่อยๆใช้เวลาเจียระไน passion นั้นให้งดงาม ไม่ว่าคุณจะอยู่ในจุดใดจะช่วยให้ชีวิตคุณเดินบนเส้นทางที่ใช่ คุณจะได้เรียนรู้วิธีจัดการกับ passion และพัฒนามันเพื่อจุดประกายชีวิตคุณให้สว่างไสวขึ้นมาอีกครั้ง ข้อคิดจากหนังสือฉันหมดPassion หรือแค่ยังหามันไม่เจอ หนึ่ง Passion เป็นสิ่งที่พัฒนาได้ หลายคนมองว่า passion เป็นสิ่งที่ต้องค้นหา ชี้ให้เห็นว่า passion สามารถสร้างขึ้นมาได้จากการเรียนรู้ การฝึกฝน และการพัฒนาทักษะในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ยิ่งเรามีความชำนาญในสิ่งที่ทำมากขึ้น เราก็ยิ่งรู้สึกหลงใหลในสิ่งนั้นมากขึ้นได้ ดังนั้น ความสนใจที่มีต่อสิ่งใดอาจเกิดจากการลงมือทำไปเรื่อยๆ สอง Passion เป็นดาบสองคม แม้ passion จะเป็นแรงขับเคลื่อนที่ช่วยให้เราทุ่มเท และมุ่งมั่น แต่หากเราไม่รู้จักควบคุม หรือสมดุล passion นั้น มันก็สามารถนำไปสู่ความเครียด การหมดไฟ หรือความผิดหวังได้ การหลงใหลในบางสิ่งมากเกินไปอาจทำให้เรามองไม่เห็นข้อเสีย หรือยอมเสียสละสิ่งสำคัญอื่นในชีวิต เช่น สุขภาพ ความสัมพันธ์ หรือความสุขระยะยาว สาม มุมมองที่เปลี่ยนไปกับเวลา passion ของเราอาจเปลี่ยนไปตามช่วงเวลา หรือสถานการณ์ในชีวิต ไม่มีความจำเป็นที่เราจะต้องยึดติดกับ passion เดิมไปตลอดชีวิต การเปิดใจให้ตัวเองเปลี่ยนแปลง และปรับปรุง passion หรือความสนใจใหม่ๆเป็นสิ่งที่ควรยอมรับ สี่ การสัมผัสกับ passion จะรู้สึกหมกมุ่น และถูกครอบงำโดยกิจกรรม ความคิด หรือบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ความรู้สึกยึดติดอย่างรุนแรงนี้ถูกกระตุ้นจากสารเคมีในสมองที่ชื่อ โดพามีน ที่ส่งผลให้เราเพ่งความสนใจกับสิ่งที่กำลังทำ จะรู้สึกกระตือรือร้น และมีชีวิตชีวา ห้า การหาความหมายในชีวิต ชี้ให้เห็นว่าความหลงใหลไม่ได้เป็นสิ่งที่ทุกคนสามารถหาเจอได้ง่ายๆ และไม่ใช่เรื่องผิดปกติถ้ายังไม่พบ passion ในชีวิต ความคิดที่ว่าเราทุกคนต้องมี passion นั่นเป็นแนวคิดที่สร้างความกดดัน แรงบันดาลใจอาจมาได้จากการทดลองหลายๆอย่าง โดยไม่จำเป็นต้องจำกัดแค่สิ่งเดียว หก แพชชั่นที่ยิ่งใหญ่เกือบทุกอย่าง เริ่มจากการทำสิ่งที่ตัวเองสนใจ แต่ระวังอย่าไปยึดติดกับแพชชั่นที่ใช่จนต้องหยุดกิจกรรมอื่นๆ ต้องให้อิสระตัวเองในการสำรวจความสนใจเพื่อให้ตัดสินใจแม่นยำขึ้น จะเป็นแพชชั่นที่ดีในอนาคต เจ็ด การมีแพชชั่นเพียงอย่างเดียวไม่พอ แม้แพชชั่นจะเป็นแรงขับเคลื่อนที่สำคัญในการสร้างสรรค์ หรือประสบความสำเร็จในชีวิต แต่การมีแพชชั่นเพียงอย่างเดียวโดยขาดการวางแผนที่ดี ขาดการพัฒนาทักษะ และขาดการมีวินัย อาจทำให้ความหลงใหลนั้นไม่เกิดผลลัพธ์ที่ดีได้ เน้นให้เราผสมผสานแพชชั่นกับการทำงานอย่างเป็นระบบ และการมีเป้าหมายที่ชัดเจน แปด เป็นธรรมดาที่เราจะตื่นเต้นหลังได้รับชัยชนะครั้งยิ่งใหญ่ หรือผิดหวังเมื่อล้มเหลว ให้ใช้เวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อจากนั้นในการดื่มด่ำกับความสุข ความปลื้มปิติยินดี หรือความเศร้า และความพ่ายแพ้ จากนั้นก็แค่กลับไปทำแพชชั่นของตัวเองต่อก็เท่านั้น วิธีนี้จะทำให้เรารู้ชัดว่าแพชชั่นของเราเกิดจากแรงจูงใจภายใน หรือมาจากแรงจูงใจภายนอก เก้า สิ่งที่แยกระหว่างแพชชั่นที่ดี กับแพชชั่นที่ไม่ดีนั่นก็คือ เหตุผลที่คุณลงมือทำ มันไม่ใช่แค่สิ่งที่คุณบอกกับตัวเอง แต่เป็นสิ่งที่คุณรู้สึก และเชื่อจริงๆ แพชชั่นควรมาจากภายในนั่นคือแพชชั่นแบบสอดคล้องซึ่งเป็นแพชชั่นที่ดีที่สุด เชื่อมโยงกับร่างกาย และจิตใจ ที่ดีขึ้นในระยะยาว และความพึงพอใจในชีวิต สิบ แพชชั่นแบบสอดคล้องจะจดจ่อกับสิ่งที่ทำ เพราะชอบแล้วจะได้รับความสำเร็จเป็นผลพลอยได้ คนที่สนใจ และให้ความสำคัญกับการทำสิ่งที่ชอบกลับเป็นคนที่มีโอกาสประสบความสำเร็จมากกว่าคนที่ตั้งหวังความสำเร็จนำมาก่อน สิบเอ็ด อย่าให้แพชชั่นกำหนดตัวตนของเรา การหลงใหลในบางสิ่งจนปล่อยให้มันกลายเป็นสิ่งที่กำหนดตัวตนของเรา อาจทำให้เรารู้สึกสูญเสียตัวเองเมื่อแพชชั่นนั้นเปลี่ยนแปลง หรือจางหายไป จึงควรระวังไม่ให้ความหลงใหลกลายเป็นสิ่งที่ควบคุมทุกอย่างในชีวิต แต่ควรหาทางบาลานซ์กับสิ่งอื่นๆด้วย เช่น ความสัมพันธ์ ชีวิตครอบครัว หรือกิจกรรมอื่นๆสิบสอง อย่าตามหาแพชชั่นแบบสมบูรณ์แบบ หนึ่งในกับดักที่คนจำนวนมากเจอคือการตามหาแพชชั่นที่สมบูรณ์แบบ หรือสิ่งที่พวกเขาจะรักตลอดไป แนะนำให้เราหยุดคิดว่าเราต้องหาอะไรที่สมบูรณ์แบบ แต่ให้มองหาสิ่งที่เราเพลิดเพลิน และพัฒนาตัวเองได้มากกว่าเพราะแพชชั่นนั้นเปลี่ยนแปลงได้ตามเวลา และประสบการณ์ สิบสาม การสร้างแพชชั่นไม่ได้มาจากการหา แต่จากการทำ บางครั้งการลงมือทำสิ่งต่างๆไปเรื่อยๆจะช่วยให้เราเริ่มรู้สึกถึงความสนใจที่ลึกซึ้งมากขึ้น ไม่ยึดติดกับการตามหาแพชชั่น แต่ให้โฟกัสไปที่การฝึกฝน การพัฒนาทักษะ และการใส่ใจในสิ่งที่ทำมากกว่าเพราะแพชชั่นอาจเติบโตได้จากกระบวนการนั้น สิบสี่ อย่าเปรียบเทียบแพชชั่นกับคนอื่น การหลีกเลี่ยงการเปรียบเทียบความหลงใหล หรือความสำเร็จของตัวเองกับคนอื่นๆ เพราะแต่ละคนมีเส้นทาง และการเติบโตของตัวเอง การเปรียบเทียบอาจทำให้เรารู้สึกหมดกำลังใจ และไม่เห็นคุณค่าของสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ จึงควรโฟกัสไปที่การพัฒนาตนเอง และแพชชั่นของเราแทน สิบห้า ทำให้การมองหาความเป็นเลิศเป็นค่านิยมหลัก เมื่อเริ่มรู้สึกว่าอ่อนไหวไปกับความล้มเหลว ความสำเร็จ หรือการยอมรับจากผู้อื่นให้หยุดพักชั่วคราวแล้วใคร่ครวญว่าชอบอะไรที่สุดในสิ่งที่ทำอยู่ เตือนตัวเองเสมอว่าแรงขับเคลื่อนจากภายในให้ผลดี และยั่งยืนกว่าแรงขับเคลื่อนที่มาจากภายนอก สิบหก แนวคิดแบบมุ่งหาความเป็นเลิศคือ การเปลี่ยนความสนใจจากเป้าหมาย เป็นการลงมือทำที่ทำให้มีโอกาสพัฒนาได้มากที่สุด คนที่คิดเช่นนี้จะไม่ตัดสินตัวเองจากคำถามที่ว่าฉันบรรลุเป้าหมาย หรือยังแต่เป็นคำถามที่ว่าฉันทำมันได้ดีเพียงใด สิบเจ็ด การใช้ชีวิตตาม passion และการใช้ชีวิตอย่างมีสมดุลอาจเป็นเรื่องขัดแย้งกัน เพราะคนเรามีพลังงาน และเวลาที่จำกัด ถ้าเราทุ่มเททำเรื่องใดเรื่องหนึ่งไปแล้ว เราก็จะเหลือพลังงาน และเวลาทำเรื่องอื่นน้อยลง แม้แต่วอร์เรน บัฟเฟตต์ก็ยังมีชีวิตครอบครัวที่แย่ และถูกพูดถึงในเชิงลบจากลูกๆของเขา เพราะเขาหมกมุ่นกับ passion เรื่องการลงทุนมากจนเกินไป ดังนั้นแล้วเราต้องระลึกไว้เสมอว่าการใช้ชีวิตตาม passion อาจทำให้เราต้องเสียสละส่วนอื่นของชีวิตไป สิบแปด ความล้มเหลวเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการ การยอมรับความล้มเหลวว่าเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางสู่ passion ไม่มีใครที่สามารถประสบความสำเร็จในทุกสิ่งตั้งแต่ครั้งแรก ดังนั้น การเจออุปสรรค หรือความท้าทายระหว่างการทำตาม passion เป็นเรื่องธรรมดา และสิ่งสำคัญคือการเรียนรู้จากความผิดพลาด และปรับตัว สิบเก้า ความหลงใหลไม่เท่ากับความสุขเสมอไป passion อาจทำให้เรารู้สึกตื่นเต้น หรือทุ่มเทกับสิ่งที่ทำ แต่บางครั้งมันก็อาจไม่ได้นำมาซึ่งความสุขในทันที ความหลงใหลอาจมาพร้อมกับความกดดัน ความเครียด และการทำงานหนักเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ต้องการ ความสุขที่แท้จริงอาจเกิดขึ้นในระยะยาว หรือเมื่อเราเห็นผลสำเร็จ แต่ในช่วงระหว่างทาง passion อาจทำให้เราต้องเผชิญกับความท้าทายมากมาย ยี่สิบ ความอดทนเป็นปัจจัยสำคัญต่อแนวคิดแบบมุ่งหาความเป็นเลิศ และ passion แบบสอดคล้องข้อแตกต่างระหว่างคนที่ประสบความสำเร็จ และคนที่ล้มเหลวคือ การอดทนทำบางสิ่งให้ลุล่วง แม้จะเจอความยากลำบาก และเป็นช่วงเวลาที่ยังไม่มีอะไรดีขึ้น ยี่สิบเอ็ด การยอมรับตัวเองเมื่อหมด passion หลายครั้งที่เราอาจรู้สึกหมด passion หรือไม่สนใจในสิ่งที่เคยรักเหมือนเดิม ซึ่งเป็นเรื่องปกติ แนะนำว่าแทนที่จะฝืนตัวเอง หรือรู้สึกผิด เราควรยอมรับความรู้สึกนั้น และใช้เวลาสำรวจตัวเองใหม่ บางครั้งการพักผ่อน หรือหยุดทำสิ่งนั้นชั่วคราวจะช่วยให้เรากลับมามองเห็นคุณค่าของ passion นั้นได้อีกครั้ง ยี่สิบสอง เราอาจไม่ได้กระตือรือร้นเพื่อมีความสุข แต่เรากระตือรือร้นเพื่อพยายามต่อไปเรื่อยๆ passion เชื่อมต่อกับโดพามีน สารแห่งความสุขที่หลั่งออกมาเมื่อเราทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งสำเร็จ โดพามีนจึงทำให้เรากระหายการไล่ตาม และทำให้เราเสพติดความพยายาม จนหมกมุ่นอยู่กับ passion นั้นไปเรื่อยๆ ยี่สิบสาม อย่าหลงกลกับความหลงใหลที่ผิด ไม่ใช่ทุก passion ที่จะนำเราไปสู่ความสำเร็จ หรือความสุขในชีวิต เตือนให้เราตรวจสอบความหลงใหลของเราให้ดี บางครั้ง passion อาจทำให้เราหลงไปในเส้นทางที่ผิด เช่น การหมกมุ่นกับบางสิ่งมากเกินไปจนละเลยสิ่งอื่นๆที่สำคัญกว่า ดังนั้นจึงควรพิจารณาว่า passion นั้นนำพาเราไปสู่การเติบโตในทางที่ดี หรือไม่ ยี่สิบสี่ อย่ายึดติดอยู่กับ passion มากเกินไป เพราะมันจะทำให้เรารู้สึกดีในวูบแรก แต่ถ้าเกิดมีปัญหา หรือเกิดการเปลี่ยนแปลง มันอาจทำให้เรากลายเป็นคนเปราะบางได้ ไม่ต่างอะไรกับเรื่องรักแรกพบ เราจึงควรเปิดใจให้กว้าง ลดมาตรฐานความสมบูรณ์แบบ และเปลี่ยนมันให้เป็นความน่าสนใจในการออกค้นหา ยี่สิบห้า รู้จักความหลงใหลที่เหมาะสม ความแตกต่างระหว่าง passion ที่ดีต่อสุขภาพกับ passion ที่ไม่ดีต่อสุขภาพความหลงใหลที่ดีคือสิ่งที่เราเต็มใจทำ และรู้สึกพึงพอใจโดยไม่ถูกครอบงำจนทำลายชีวิตด้านอื่นๆในทางกลับกัน passion ที่ไม่ดีต่อสุขภาพจะทำให้เราหมกมุ่น และรู้สึกว่าชีวิตขาดสมดุล เน้นว่าเราควรเลือกความหลงใหลที่ช่วยเสริมสร้างชีวิตในทางบวก ยี่สิบหก เราอาจไปได้ไกลกว่าถ้าค่อยๆไล่ตาม passion ทีละนิด เมื่อเทียบกับการทุ่มสุดตัวแต่แรกเลย เหมือนการค่อยๆถ่ายน้ำหนักจากบาร์เบลจากด้านที่ความเสี่ยงต่ำ งานประจำ มาเป็นด้านที่ความเสี่ยงสูง งานอดิเรก หรือสิ่งที่ชอบ แต่เมื่อถึงจุดหนึ่งที่ฝังความเสี่ยงต่ำ งานอดิเรกเริ่มเติบโตขึ้นแล้ว เราก็จำเป็นที่ต้องเดิมพัน และทุ่มสุดตัวให้กับ passion นั้นไปเลย ยี่สิบเจ็ด ระวังอย่าให้ตัวเองเข้าสู่สภาวะการมี passion แบบหมกมุ่น หรือการผูกคุณค่าของตัวเองไว้กับสิ่งที่เป็น passion จนมากเกินไป ถ้าเราทำ passion นั้นสำเร็จ เราก็จะมีแต่อยากได้ผลลัพธ์ของมัน ตั้งแต่ชื่อเสียง เงินทอง รางวัล ผู้ติดตามมากขึ้นไปเรื่อยๆเหมือนเข้าสู่วงจรแห่งคำสาป แต่ถ้า passion นั้นเกิดล้มเหลวขึ้นมา เราจะผิดหวังอย่างรุนแรง เราอาจเกิดภาวะเครียด และซึมเศร้า และจมอยู่ในกองความทุกข์ ยี่สิบแปด ระวังอย่าให้ passion เป็น passion ที่เกิดจากความกลัวที่จะล้มเหลว เพราะถึงแม้เราจะทำตาม passion ได้สำเร็จ เราก็จะไม่มีทางมีความสุขได้เลย เพราะเราก็ยังจะกลัวความล้มเหลวอยู่ดี เราจึงต้องฝึกเอาชนะความกลัว และเปลี่ยนจากการทำเพื่อไม่ให้แพ้เป็นการทำเพื่อชนะ ยี่สิบเก้า จงมองหา passion แบบสอดคล้อง ที่เป็น passion ที่เกิดจากความชอบจริงๆของเรา ไม่ใช่เป็นเครื่องมือไปสู่เป้าหมาย หรือเพื่อวิ่งหนีความล้มเหลว และเป้าหมายก็อาจปรากฏตัวออกมาเอง เมื่อเราชอบทำในสิ่งนั้นจริงๆโดยไม่มีเหตุผลแอบแฝง ดังคำที่บอกว่า คนที่สนใจความสำเร็จน้อยที่สุดจะมีโอกาสประสบความสำเร็จมากที่สุด แต่คนที่สนใจความสำเร็จมากที่สุดจะมีโอกาสสำเร็จน้อยที่สุด สามสิบ สุดท้ายแล้วเราต้องเข้าใจตัวเองอย่างถ่องแท้ เพื่อที่จะได้รู้ว่าเราอยากใช้ชีวิตตาม passion ของเราจริง หรือไม่ หรือเรายังมีความอยากอย่างอื่นอยู่นอกจาก passion ส่วนตัว การเข้าใจตัวเองยังช่วยให้เราวิ่งไล่ตาม passion ได้อย่างรอบคอบ และควบคุม passion และชีวิตของตัวเองได้ เป็นหนังสือแปลตะวันตกที่นำความรู้เชิงจิตวิทยาในเรื่อง passion มาเล่าให้ฟังอย่างสนุก พร้อมให้บทเรียนสำหรับหลายคนที่อาจหมกมุ่นกับ passion จนเกินไป จนพังทลายชีวิตด้านอื่นๆลง passion ไม่ได้เป็นเรื่องสำคัญที่สุดในการสร้างความสำเร็จหรือความสุข แต่การเข้าใจและรักษาความสมดุลในการใช้ชีวิตเป็นสิ่งที่สำคัญมากกว่า